อาสาพาหลอน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้อาสาพาหลอน
เราจะพามาพบกับสถานที่แห่งหนึ่ง
ที่น่ากลัวมาก
เรียกกันว่า อาถรรพ์สะพานแดง
ใช่ ตรงนี้ถ้าสังเกตดีๆนะครับตรงด้านข้างเนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็นสีแดง
ครับ
สาเหตุของสีแดงคืออะไรพี่
เรื่องมีอยู่ว่านะครับ
อืม
เมื่อสัก ปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อ
มีเหตุการณ์หนึ่งก็คือ วัยรุ่น
อ่ะ
น่าจะมีเรื่องกันมาแล้วมาแทงกันที่เสียชีวิตที่สะพานแห่งนี้
เดี๋ยวตรงไหนวะ
ผมก็ไม่แน่ใจแต่รู้บนสะพานนี้นะครับแต่ไม่รู้ตรงไหน
ตรงไหนพี่
มันเป็น
ไม่ได้ไปเหยียบอะไรตรงนั้นเขาใช่ไหมอันนี้
ไม่ คงไม่แล้วล่ะ
ไม่นะ
มันเป็นสะพานข้ามคลองนะครับสาเหตุที่เขาทาสีแดงนี้ก็เพราะว่า
อ่า
เลือด คราบเลือดที่เปิดเนี่ย คือแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือเช็ดล้างเท่าไหร่ก็ไม่ออก
เดี๋ยวคราบเลือดก็ล้างธรรมดามันก็ออกแล้ว
แต่ที่นี่ไม่ออกเหมือนมันซึมเข้าเนื้อหรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับคือมีคนเช็ดแล้วอ่ะล้างแล้วอ่ะแต่ว่า
อืม
พอผ่านไปวันสองวันมันก็ขึ้นเป็นคราบขึ้นมาอีก
ตัวเนี้ยนะ
ใช่
นอนกองกับพื้นเนี่ยนะ
ใช่ใช่ทีนี้ผู้คนก็เลยตัดสินใจที่ผ่านไปมาก็เลยตัดสินใจว่างั้นก็ทาสีแดงทับไปเลย
อ๋อเพื่อให้กลบคราบเลือดที่
ใช่ ไม่ให้น่ากลัว
อ่า
เพราะว่ามันเป็นสะพานจำเป็นที่ยังมีคนข้ามระหว่างสองฝั่งคลอง
อ๋อมันเป็นข้ามสะพานข้ามคลองเนาะ
ใช่ใช่
มันก็เลยเนี่ย แล้วพี่พอรู้ไหมว่ามันอยู่จุดไหน คือตอนนี้เราไม่ได้เหยียบที่เขานอนเสียชีวิตใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ เขาว่าน่าจะประมาณตรงกลางกลางกลางสะพาน
แต่ตอนนี้เราไม่ได้อยู่กลางสะพานนะ
เราอยู่ริมริมสะพานต้นต้นเราอยู่ต้น
เราอยู่ เราก็ไม่กล้าอยู่ ไม่กล้าอยู่เหมือนกัน
คือ คือสะพานเนี่ยมันเชื่อมระหว่างสองตำบล
คือตอน
นะครับคือ ไม่บอกว่าที่ไหนดีกว่า
อ๋อ ไม่บอกดีกว่าไม่บอก
บอกว่ามันเชื่อมสองตำบลพอ
เป็นเชื่อมระหว่างสองตำบล
ใช่โดยมีคลองกั้น
แต่เดินหากันได้
ใช่ใช่
อืมแล้วสาเหตุการตาย โดนฟันโดนยิงหรือโดนอะไรพี่ไปตีกัน
เขาเขาว่าน่าจะตีกันมาแล้วถูกแทงแล้วหนีมาแต่ว่ามาเสียชีวิตที่สะพาน
มานอนเสียชีวิตเนี่ย
ใช่ใช่
แล้ว
น่าจะตีกันตั้งแต่เย็นหรือตอนกลางคืนน่ะก็คือมีผู้มาพบศพเนี่ยประมาณสัก7 โมงเช้า
โอ
ก็คือนอนอยู่อย่างเงี้ย
้ น่ากลัว
คือโซนตรงที่เราอยู่เนี่ยเอาง่ายๆฮะหลัง6 โมงเย็นเนี่ย ไม่มีใครสัญจรละ
<coughs> คือตอนนี้นะครับผมจะบอกว่าที่ผมพิงไอเนี่ย พิงขอบสะพานเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ มาปุ๊บจะได้วิ่งทัน คงไม่มีเนาะ
ครับ
แล้วมีเหตุอาถรรพ์ไหมมีเรื่องอาถรรพ์ไหม
ก็คืองี้มีคนที่ผ่านไปมาเนี่ย เขาบอกว่าเขาอะผ่านมาที่เพื่อที่จะเดินกลับบ้านน่าจะประมาณ
อ๋อ
ไม่ดึกมากประมาณ5 ทุ่ม
4-5 ทุ่ม
น่าจะ ไปสังสรรค์มาหรือกลับจากทำงานทำโอทีอะไรมาสักอย่างเนี่ยแหละ
อ่าอ่า
แล้วเขามาคนเดียวเขาขับมอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะขึ้นตรงเนี้ยเพื่อที่จะลัด ไปออกอีกตำบลหนึ่งได้
อ๋อแต่มันก็เป็นสะพานเฉพาะมอไซค์
สะพานแคบๆมอเตอร์ไซค์ข้ามได้
เฉพาะมอไซค์ขับข้ามคนเลย
ปรากฏว่าเขาเห็นวัยรุ่นเนี่ยนอนอยู่กลางสะพานเลย
ตรงไหนนะ
ท่วมคือเลือดท่วมตัวเลย
อ่ะโอเค
แต่ว่าเขาตอนนั้นเขาไม่
นอนไป ไม่ต้องขยับมาอยู่ตรงนั้นดีแล้ว
คือตอนนั้นเนี่ยเขาไม่คิดว่าจะเป็นสิ่งที่
ลี้ลับ
ไม่คาดคิดเขาคิดว่าเด็กที่ไหนมานอน เขาก็เปิดไฟบีบแตร
อืม ก็คือจะปลูกให้เขาอ่า
เพื่อ ปรากฏว่าตอนแรกเนี่ยไม่ลุกเขาก็บีบอยู่อย่างนั้นประมาณ5 นาที10 นาทีเขาก็ไม่กล้าลงไปเขาไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใช่เพราะว่า
เขาก็เลยถอยรถลงไปทางขึ้นอ่ะ
ครับ
คือยังไม่ขึ้นละทีนี้กลับหัวหันใหม่ <laughs> เพื่อที่ไปอ้อมเพราะเขาไม่รู้ว่าโจรหรือเปล่า
ยอมยอม
ไม่รู้เป็นโจรหรือเป็นอะไร
ใช่เพ ราะมันมีก่อเหตุได้เนาะ
ใช่มันดึกเปลี่ยว
มันเปี่ยวตรงนี้เปี่ยวมากฮะ
ปรากฏว่าสักพักหนึ่งเนี่ย ไอ้น้องคนที่เห็นว่านอนเนี่ยเขาลุกขึ้นมา
ทำไมลมเย็นจัง
นั่นน่ะสิแปลก เขาลุกขึ้นมาแล้วปรากฏว่ามีดอ่ะยังปักอยู่ที่อกอยู่เลย
ลุก
แล้วก็ประมาณว่าช่วยผมด้วยประมาณพูดว่าประมาณช่วยผมด้วย
เออแล้วพี่เขา
พี่เขาก็ยังไม่ได้ไปเขาคิดว่าใครมีเรื่องอะไรเขาก็เลยโทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ได้ช่วยไหม อืม
แล้วขณะที่เขาหันไปโทรศัพท์อ่ะเขาหันกลับมาอีกทีคือหายไปแล้ว เท่านั้นแหละ
หายต่อหน้าต่อตาเนี่ยนะ
ก็คือหันไปโทรศัพท์
อ่าคือแจ้งตำรวจ
เพื่อว่าให้มาดูว่ามีเหตุการณ์คนถูกแทงอะไรประมาณนี้
อ่า
ชั่วระยะไม่ถึง 3-5 นาทีแค่คุยโทรศัพท์แล้วหันกลับมา ไม่ปรากฏร่องรอยใครเลยไม่มีใคร เท่านั้นแหละเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์ยอมไปวนอ้อมเพื่อไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไปวนอย่างไกล
โอ้โหเป็นผมผมก็วนเอาจริงๆอะเป็นผมตอนคืนผมไม่กล้าผ่านเลยนะตรงจุดเนี้ย
จริงจริงจริงน่ากลัวครับ
เพราะว่า <coughs> แม้กระทั่งตอนกลางวันน่ะ
ด้านหลังถ้ามองไปด้านหลังนี่จะเป็นป่าเป็นต้นไม้ใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนะรกๆเลยฮะ
ใช่ แม้กระทั่งตอนกลางวันยังรู้สึกว่าน่ากลัวเลยนะครับอย่าว่าแต่กลางคืน
ใช่
ตอนนี้คืออยากให้พี่ฟุกเนี่ย เดินเข้าไปชี้
มา ท่านก็
เดินเข้าไปหน่อยดิ
นี่ถ้าผมเดินไปนี่ ผมว่าเอาเชือกมัดมือกันไว้ไปด้วยกันดีกว่าไหม
ไม่ดีกว่าผมเชื่อว่าคนดูอยากจะเห็น <laughs> อยากจะเห็นช็อตที่พี่ฟุกเดินเข้าไป
จะดีแล้ว ไม่ดีมั้งโอ้ยแล้วยิ่งลม โอ้ยแล้วยิ่งลม ตอนนี้ทำไมมันลมแรงผิดปกติ
โอ้ยตอนนี้ลมแรงมาก
เฮ้ยเราทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่ายังไง
ขออภัยนะครับ
ขออภัยด้วยนะครับ
ขออภัยเราแค่มา
อุ้ยขนลุกเลยอ่ะ
เมื่อกี้นี้มีเหตุขัดข้องในการถ่ายทำนิดหน่อยอยู่ดีๆ
นิดนึง <laughs> ดับ
กล้องมันดับเอง ซึ่ง เราก็แก้ไขกันแล้วทั้งที่แบตเตอรี่ก็ยังมีอยู่
ใช่ใช่แต่ที่แปลกใจปกติเนี่ยกล้องเวลาเราถ่ายใช่ไหมมันจะขึ้นโฟกัสที่หน้าสองคนใช่ป่ะ
อะไรก็ยังมีอยู่ ใช่ใช่ ใช่
ซึ่งเราก็ยืนสองคนแต่ทำไมมันโฟกัสไปสามที่
นั่นแหละเพราะว่าตอนนี้เรามองจุดโฟกัสอยู่ว่า มันโฟกัสอะไรวะ
<laughs> นั่นน่ะเด็ก คืองง กูส่งเฮ้ยมีไฟไหมอ่ะ
พี่ฟุก จะดูอะไรเรา
ไม่ใช่มันเหมือน เงาตะคุ่มตะคุ่ม แต่ช่างมันเถอะไม่ต้องไปส่องดีกว่า
ฮะ
คุยต่อให้จบ
เอาไหมล่ะ ลองเลยเราลองกันเลย
<laughs> เอาคุยต่อให้จบนะครับ
โอเคเมื่อกี้ถึงไหนแล้ว
ถึงตรงที่ว่า <coughs> พอเขาแจ้งโทรแจ้งตำรวจเนี่ย
อ่ะ
แล้วเขาหันหน้ามา แค่หันไปอ่ะแล้วหันกลับมาภายในไม่เกิน5 นาทีอ่ะ
อ๋อ
สิ่งที่เขาเห็นผู้ชายถูกแทงที่นั่งอยู่กลางสะพานเนี่ย
ครับพี่
หายไปเฉยๆ เขาก็เลยขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยออกไปเลย ยอมไม่ยอมผ่านเส้นทางลัดยอมไปอ้อม
แล้วเขากลับมาดูไหม
ไม่
แล้ว
อ้อมไปถนนหลักเลย
โอ้
เขาตอนหลังเนี่ยเขาก็เลยมาถามคนแถวนี้เขาก็เลยเล่าให้ฟังเมื่อ3-4
ครับพี่
วันที่ผ่านมาเนี่ย มีวัยรุ่นน่าจะหนีมาจากที่ไหนไม่รู้คงมีเหตุอ่ะ
อ่า
ถูกแทงมาแล้วมานอนตายอยู่ตรงนี้เขาถึงได้ทาสะพานเนี่ยเป็นสีแดงเพราะว่า ล้างแล้ว มันหายไปจริง2-3 วันแต่มันกลับปรากฏคราบแดงๆขึ้นมาอีก
อ๋อแต่จริงๆมันก็แปลก
ไม่หายก็แปลกนะ
มันก็แปลกนะจริงๆมันเป็นเหล็กอะ
เพราะว่า คือนี้คือก่อนที่จะเป็นเหล็กเนี่ย มันมีบางส่วน
ที่เป็นไม้
พื้นบางส่วนมันเป็นไม้ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าคราบเลือดมันซึมเข้าไปในเนื้อไม้หรือยังไงแต่ว่าเขาก็ทาชะแลกทับอะไรทับล้างแล้วนะ
อืมอืม แต่คราบนั้นออก
หายไป2-3 วันมันก็ขึ้นมาเป็นคราบอีก เป็นคราบแดงๆอีกคราบเลือดอ่ะ
ไม่มีอะไรใช่ไหมข้างหลัง
ไม่มีผมไม่มอง
ไม่ใช่เมื่อกี้เห็นเป็นเงาเงาไง
ใช่มันเหมือนมีใครนอนอยู่แต่อย่าไปสนใจ
ไม่นอนเอ้ย โอ้โหกูกลัว
แล้วก็ตอนหลังเนี่ยเนื่องจากว่าสภาพมันผุนะครับการเวลาผ่านไปโดนฝนโดนแดดเขาก็เลยมาเปลี่ยนเป็นเหล็กทั้งหมด
เออ
แล้วเขาก็เลยทาสีแดง ไว้
ก็เลยกลายเป็นสะพานแดงตรงนี้
ก็เลยกลายเป็นสะพานสีแดง
เป็นจุดเดียวเลยที่เป็นสะพานสีแดงเพราะว่าสะพานจุดอื่นก็ยังเป็นสะพานเหล็กสะพานไม้ปกติไม่มีอะไร
ใช่ สะพานไม้ปกติ สะพานไม้บ้างสะพานเหล็กบ้างแต่ก็ไม่ได้ทาสีแดงแบบนี้
อืม แต่ก็ตรงนี้ก็เป็น <coughs> อ๋อเอาจริงๆมันก็คล้ายเรื่องอาถรรพ์เฮ้ย เอออ่ะ มันคล้ายเรื่องอาถรรพ์เรื่องหนึ่ง
เออเออ
ที่
อะไรมหาลัยอะไรสักอย่างไหม
มหาลัยตรงแถวภาคเหนือ
อ่า
ที่อันนั้นเขาก็เป็นสีชมพูหรือสีแดงก็ไม่รู้อะ
อ่า
อันนั้นก็ล้างไม่ออกเหมือนกัน
แปลกนะ
แปลกแปลกแต่
วิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์ไม่ได้ว่ามันเกิดได้ยังไง
ผมก็ว่าอยู่ว่ามันจริงๆมันทาเราทาสีทับไปหรือทาชะแลกทับไปมันก็ควรจะหาย
ถ้า ไม่เห็นมันก็ไม่เห็นแล้วล่ะ
เออแต่นี่มันเป็นคราบถ้ามันเป็นคราบเลือดออกมา เออจะถามเลยว่ามันเป็นคดีดังไหม
ออกข่าวด้วย
หรือ พอข่าว
ที่ถูกแทงเสียชีวิตเนี่ยออกข่าว เพราะว่าไม่รู้ว่าคือมาพบครั้งแรกคือไม่รู้ว่าผู้เสียชีวิตเป็นใครคือไม่น่าจะเป็นเด็กแถวนี้
ไม่ใช่เด็กแถวนี้ด้วย
ใช่น่าจะมาจากที่อื่นแต่ก็อาจจะมาแบบมาเที่ยวบ้านเพื่อนหรือเปล่าหรือยังไงขากลับไปมีเรื่องวัยรุ่นต่างถิ่นหรือเปล่าไม่มีใครเห็นไง
พี่ฟุก เงาพี่ไหม เงาพี่ไหมตอนนี้
น่าจะมั้ง เงาผมแหละเงาผมแหละเอออย่าเพิ่งไปคิดเยอะเงาผมแหละ
เออพยายามคิดว่าเป็นเงาพี่นะ
นะ
อ่า
เงากูเนี่ยขนลุกเงา
เอาแล้วเราอยู่กันแค่สองคน
สองคนนะครับวันนี้มาสองคน
บอกเลยเรามาสองคนไม่มีตากล้องเราตั้งกล้องไว้เลยนะแล้วก็
ใช่ เนื่องจากตากล้องป่วย
ใช่ เราก็ไม่ไหวเหมือนกันตอนนี้เริ่มจะหลอนๆแล้วเอางี้ดีกว่าเรามาฝากอุทาหรณ์กัน
อ่า
มาฝากอุทาหรณ์
คืออย่างที่เคยบอกนะครับบางที
ครับพี่
เราวัยรุ่นเนี่ยนะเราจะไปเที่ยวไหนต่อไหนเนี่ย
อืม
ยิ่งไปต่างถิ่นไปอะไรแล้วแต่เนี่ย
ใช่
อย่าไปไหนมาไหนคนเดียว
อ่า
อย่างน้อยเนี่ยควรจะมีเพื่อนไปด้วยสัก3-4 คน
ใช่
ถ้ายิ่งถ้าไปต่างถิ่นนะ มีอะไรมันยังช่วยกันได้
และยิ่งถ้าเมายิ่งถ้าอะไรอย่างเงี้ยพยายามอย่าไปกินเหล้านอกพื้นที่
ใช่
ก็
คือไม่ไปมีเรื่องอ่ะดีที่สุดเลย
เพราะว่ามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยู่กับเพื่อนเพื่อนยังพอปกป้องได้นี่อยู่คนเดียว
ถูก หรือถ้าเราไป เมาบ้านเพื่อนเลยถ้านอนบ้านเพื่อนได้นอนบ้านเพื่อนเลย
ใช่ใช่
คืออย่าออกมาเพ่นพ่านดึกดึกดื่นๆไม่ดี
เดี๋ยว
นะมีเรื่องเยอะ
เดี๋ยวผม เนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูก็ได้ว่า ความน่ากลัวของตรงเนี้ย มันมืดจริงๆตอนนี้วินาทีนี้เนี่ยผมถ่ายกันเนี่ยตอน
แล้ว อ่ะ
สองทุ่ม
สองทุ่มได้
สองทุ่มเนี่ย
เดี๋ยวเราให้ดูวิวรอบๆดีกว่า
ไม่มีใครผ่านเลยนะ
เดี๋ยวผมถือไฟให้
พี่ไฟอันนี้ก็ได้หยิบไฟ แล้วเราเดิน
มองเห็นไหม
เดินมาด้วยกันดิ
ต้องถือกล้องไปด้วย
ไม่ต้องเลยเดินเลยเดินเลยเดินเลย
เห็นนะ มันน่าจะประมาณ
อันนี้คือจุดเกิดเหตุ
ประมาณนี้ กลางๆ
พี่เดินเข้าไปชี้เดี๋ยวผมจะได้ถ่ายให้ตรงไหน
น่าจะโซนแถวๆนี้ กลางๆน่าจะประมาณนี้ แล้วถ้าเราเห็นนะครับมันก็จะมีคราบสีดำก็อยู่เหมือนกัน ถ้าเราสังเกตดีๆก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะสีมันเก่าหรือว่ามันเป็นคราบอะไร เอาเป็นว่าไม่ได้ลบหลู่ดูหมิ่นอะไรนะ
เราอยู่ตรงเนี้ยอ่ะโอเควันนี้เราก็ ไปกันก่อนที่เขาจะมาดีกว่าเนาะ
ไป ใช่ฮะเพราะว่ารู้สึกเปล่าเปลี่ยวมากแล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีใครผ่านไปผ่านมาเลย
ใช่ใช่
เราอยู่กันสองคนนี้ก็
เริ่มวังเวงแล้วฮะ
นอกจากโจรแล้ว แล้วกลัวอย่างอื่นด้วย
ใช่ตอนนี้
เปล่าเปลี่ยวมากยังไงเดี๋ยวเทปนี้เราขออนุญาตลาก่อนนะครับ
เอาเดี๋ยวก่อน
อะไร
อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่ง
อ๋อลืม
อย่าลืมกด
กดไลค์
subscribe สับละ
กดไลค์กดแชร์
อะไรนะ เอาเหรอ
แล้วก็ก
คือตอนนี้สมาธิไม่มีแล้ว
ดติดตาม
เสียด้านหลัง
หรือกดกระดิ่งนะครับ
ใช่ใช่หรือฝากแชร์กันไปในเฟซบุ๊กอะไรเงี้ยฝาก
ไลน์มั่งเฟซมั่ง
ช่วยๆเราด้วย แล้วกูจะเปิดไฟเล่นทำไมเนี่ย
IG Instagram อะไรเอาเลยฮะเต็มที่ยังไงฝาก
โอเค
ผู้ชมนะครับฝากผู้ชม
ครับผมทุกคน
ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
ใช่ใช่
เพราะว่าเมื่อคนดูเยอะๆเนี่ยรายได้ตรงนี้เนี่ยเรานำไปใช้ในการทำจิตอาสาทั้งหมด
อ่า ใช่ใช่
นำไปสร้างสรรค์สังคมทั้งหมดเลยนะครับ
ครับผมโอเคครับอย่างนั้น
ครับสวัสดีครับสวัสดีเลย
EP นี้สวัสดีครับ
อาสาพาหลอน